Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2025 วันที่ 280 เสื้อผ้าใหม่ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สุภาษิตบทที่ 24 ข้อ 15 ถึง 22 เยเรมีย์บทที่ 14 ข้อ 1 ถึงบทที่ 15 ข้อ 21 โคโลสีบทที่ 3 ข้อ 1 ถึงบทที่ 4 ข้อ 1 ผมมักจะสวมเสื้อผ้าแบบเดิมๆทุกวัน และยอมรับตามตรงว่า ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรสนิยมในการแต่งตัวเอาซะเลย แต่เชื่อไหมครับว่า ก่อนที่ผมกับพี่ผ้าจะได้แต่งงานกัน การแต่งกายของผมยังแย่กว่านี้ซะอีก ตอนที่เราแต่งงานกันใหม่ๆ ผมต้องทิ้งกางเกงขาบาน เสื้อสเวตเตอร์ย้วยๆที่มีรู เสื้อกล้ามบางๆ เนคไทมือสองจากคุณลุง และกางเกงเก่าๆทั้งหมดออกจากตู้เสื้อผ้า จริงๆแล้ว ผมไม่ชอบทิ้งของเลย โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่ผมรู้สึกผูกพัน มันเป็นเหมือนเพื่อนเก่า แต่ถึงอย่างนั้น เวลาก็พามาถึงวันที่ผมต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เช่นเดียวกันกับเครื่องแต่งกายภายนอก หัวใจและความคิดภายในของเรา ก็มีเครื่องแต่งกายด้วยเหมือนกัน เมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า โดยผ่านทางพระเยซู เสื้อผ้าเก่าจำเป็นต้องถูกทิ้งไป และเราต้องสวมเครื่องแต่งกายใหม่สำหรับหัวใจและความคิดของเรา ในสุภาษิตบทที่ 24 ข้อ 17 ถึง 18 พระเจ้าตรัสว่า อย่าเปรมปรีเมื่อศัตรูของเจ้าล้ม และอย่าให้ใจของเจ้ายินดีเมื่อเขาสะดุด เกรงว่าพระเจ้าจะทอดพระเนตรและไม่พอพระทัย เป็นเรื่องง่ายที่เราจะรู้สึกยินดี เมื่อคนที่เคยสร้างปัญหาหรือต่อต้านเรา ประสบความยากลำบาก แต่นี่เป็นการตอบสนองที่ไม่ถูกต้อง เราต้องระวังหัวใจ และต่อต้านความคิดเช่นนี้ จอยซ์ ไมเยอร์กล่าวว่า ต้องใช้การทำงานในจิตใจอย่างหนัก ที่จะไม่รู้สึกดีใจแม้เพียงเล็กน้อย เมื่อเห็นคนที่ทำร้ายเราได้รับผลกรรม เราควรจำไว้เสมอว่า คนที่บาดเจ็บมักทำร้ายคนอื่น คนที่ทำร้ายเรามักมีบาดแผลภายใน และความเจ็บปวดของพวกเขาอาจรุนแรง จนไม่รู้ตัวว่ากำลังทำร้ายเราอยู่ ในโคโลสีบทที่ 3 ข้อ 3 เปาโลสอนว่า ในฐานะคริสเตียน เราอยู่ในพระคริสต์ เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในการสิ้นพระชน และการฟื้นคืนพระชน เปาโลย้ำกับชาวโคโลสีว่า เพราะว่าท่านตายแล้ว และชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เพราะสิ่งที่พระเยซูทรงทำเพื่อเรา เราจึงจำเป็นต้องสวมใส่ชุดความคิดและจิตใจใหม่ ในโคโลสีบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 2 เปาโลบอกให้เราเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ให้ความคิดจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราถูกล้อมรอบด้วยสิ่งของทางโลกและการทดลองใจต่างๆ เราต้องปลดเปลื้องเสื้อผ้าเก่าออก ซึ่งได้แก่ ความโกรธ ความฉุนเฉียว ความคิดร้าย การใส่ร้าย คำพูดหยาบโลน และสวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ คือใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน หนึ่งคำที่สรุปชุดเสื้อผ้าใหม่ของเรา ก็คือความรัก โคโลสีบทที่ 3 ข้อ 14 เปาโลเขียนว่า จงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เพราะความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นการกระทำ เป็นสิ่งที่เราสวมใส่ เหมือนเมื่อเราสวมใส่เสื้อผ้าทางกายภาพ นี่คือความงดงามของชุมชนคริสเตียน พระคริสต์ทรงนำการเปลี่ยนแปลงที่ลึกลงถึงราก เข้ามาในความสัมพันธ์ของเรา และวิธีที่คริสเตียนเชื่อมโยงกันนั้น แตกต่างจากโลกอย่างสิ้นเชิง สันติสุขที่มาจากพระเจ้า ควรเป็นเหมือนผู้ตัดสินอยู่ในใจของเรา คอยชี้นำว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยง และอะไรคือสิ่งที่เราควรทำ ในพระธรรมเยเรมี เราเห็นการทรงเรียกให้กลับใจ ที่เริ่มต้นจากหัวใจของเยเรมีเอง ถ้าเจ้ากลับมา เราจะให้เจ้า กลับสู่สภาพดี และเจ้าจะยืนอยู่ต่อหน้าเรา การกลับใจหมายถึง การเปลี่ยนหัวใจและความคิด และหันกลับไปหาพระเจ้า เยเรมีหันจิตใจและความคิด ไปสู่การฟังพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งตรงข้ามกับผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จในสมัยนั้น เขารู้ว่าน่าอัศจรรย์เพียงใด ที่ได้ยินถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนเขากล่าวว่า เมื่อพบพระวจนะของพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ก็กินเสีย พระวจนะของพระองค์เป็นความชื่นบาน และเป็นความปิติยินดีแห่งจิตใจของข้าพระองค์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า คุณยังสวมเสื้อผ้าเก่าทางความคิด หรือท่าที ที่ไม่สอดคล้องกับชีวิตใหม่ ในพระคริสต์อยู่หรือไม่ และคุณพร้อม ที่จะปลดเปลื้องสิ่งเหล่านั้น และแทนที่ ด้วยการสวมใส่ความรัก ความเมตตา และการให้อภัย ในทุกวันแล้วหรือยัง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอพระเจ้าทรงสถิตในความคิด และความเข้าใจของเรา ในสายตา และการมองเห็นของเรา ในปาก และในคำพูดของเรา ในหัวใจ และในความคิดของเรา ขอทรงช่วยเราในวันนี้ ให้ดำเนินชีวิตด้วยความเมตตา ความกรุณา ความถ่อมใจ ความสุภาพอ่อนโยน และความอดทน ขอทรงช่วยเรา ให้อภัยผู้อื่น เหมือนที่พระองค์ทรงให้อภัยเรา และขอให้สันติสุขของพระองค์ ครอบครอง อยู่ในจิตใจของเราเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติม สำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษา ร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโต และลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ